สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
Today Show ครับ Today Show ของเราในวันนี้ในช่วง Talk Show อย่าพลาด ละครซึ่งเจ้าของนะฮะเจ้าของและผู้ผลิตผู้สร้างนะบอกว่าอะไรรู้ป่ะ
ฮะ
ครับ
เป็นละครที่ย่อยง่าย ผมชอบคำเขามากทำไมใช้คำนี้บอกละครเขาดูสบายๆไม่มีการอึดอัดไม่มีท้องอืดไม่มีว่าเดี๋ยวไปคิดต่อตอนอื่น
ครับ
ละครย่อยง่ายๆละครชื่อเรื่องเจ้าสาวบ้านไร่
บ้านไร่
โอ้ชื่อแบบว่า
โอ้โห
สนุกเลยอ่ะ
ไม่ใช่สนุกเลยคุณต้องดูนะมันยังมีเรื่องนี้เกิดขึ้นในโลกด้วยเหรอไอ้แบบชนิดที่จะต้องไปตามล้างตามเช็ดกันแล้วจะต้องไปจับไอ้นั่นไอ้นี่มีอยู่ที่ดีอยู่ดีๆพี่ของเราไปสัญญาเขียนสัญญานะขายไร่เขาไม่พอนะ
อ่าอ่า อ่า
ขายน้องให้ด้วย
โอ
อ่า
และไอ้คน้ซื้อก็ดันบอกเอ้ยไม่รู้ฉันจะเอาทั้งไร่ทั้งน้องอะไรเนี่ยแต่ท่านต้องดูฮะวันนี้มา
เออ
มีใครมาบ้างครับ
กันครบ เด่นคุณมา
โอ้
เด่นคุณเป็นพระเอกน้ำหวาน
ครับ
ครับ
ภูริตาเป็น
นางเอก
นางเอกแล้วก็มีนี่ตัวโกงตัวร้ายฝ่ายหญิงแค
อ่า
ร์ฉัตริกา
โอ้
ครับ
โหตัวอะไรน่ารักอ่ะ
ตัวร้ายน่ารักแต่ว่านี่ทุกคนพูดอย่างนี้หมดเลยนะ
ตัวอะไรน่ารักอ่ะ
ใครจะไปพูดอย่างนี้ก็ไม่รู้นะฮะแล้วก็มีตัวร้ายฝ่ายชายบอลกำมันโอ้โห ถ้าดูแค่ตรงทอล์กโชว์แค่เขาคุยกันก็สนุกจนดิ้นแล้วสนุกจนดิ้นอย่าพลาดเด็ดขาดนะครับส่วนในช่วง
ครับ เยี่ยมเยี่ยมมองมองวันนี้ไปหาหลานครับ
เยี่ยมเยี่ยมมองมอง
ครับ
น้องแอลกมลวรรณศรีวิไล
ลูกของคุณ
ลูกของอาเอสกรุงศรีวิไล
RS
กรุงศรีวิไลครับ
ครับเปิดร้านหมูกระทะครับคุณผู้ชมอยู่ในโชคชัย
ใช่
4เลยริมถนนเลย
เขาเรียกว่าหมูกระทะมีกล้าม
ทำไมมีกล้ามอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวต้องไปติดโอ้โห
หุยแต่อร่อยอร่อย
เขาที่เขาบอกอะไรเงี้ยไม่ใช่อะไรเขาบอกคำอาขาของหนูเนี่ยน้ำจิ้มสูตรโบราณจริงๆ
ใช่สุดเด็ด
ใช่
ค้นพบมาได้ตั้งแต่สมัยนู่น
มาก
โอ้ยไม่ใช่อย่างนั้น
น่ะ
ไม่เกี่ยว
อ๋อ
หมายถึงว่า
ไม่เกี่ยว
ไม่ใช่
รสชาติดั้งเดิมไม่ได้
รสชาติดั้งเดิม
อ๋อเหรอนึกว่า
เปลี่ยนเลย
แล้วก็
มาตั้งแต่สมัยสุโขทัย
ในแถวนั้นน่ะเขามีแบบส่ง delivery ด้วยคือใครไม่อยากมาที่ร้านมีไปส่ง
พูดง่ายๆว่าทำหากินเป็นอ่ะ
ดี
ใช่
พูดง่ายๆเอา
ใช่อ่ะ
ใช่
ทุกวิถีทางอ่ะแต่นี่ว่ามันจะมาขายของพวกนี้ถ้าเกิดว่าขายหมูกระทะแล้วมันไม่อร่อยน้ำจิ้มไม่เด็ดจริงอยู่ไม่ได้
ครับ
จริงจริงจริง
จริงๆนะ เราไปดูกันว่าของเขาเป็นยังไงอย่าพลาดเด็ดขาดนะครับถ้าเกิดพลาดพรุ่งนี้ท่านจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
ขอบคุณครับขอบพระคุณมากๆครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Today Show และนี่คือช่วง Talk Show Talk Show ของเราวันนี้สนุกฮะมีความสุขแน่นอนเพราะเป็นการคุยละครเรื่องเจ้าสาวบ้านไร่เป็นละครเย็นซึ่งจริงๆถ้าบทใครไปดูได้เลยครับลูกทุ่งลูกทุ่งบ้านไร่จริงๆเลยนะฮะแล้วก็เป็นความรู้สึกแบบเฮ้ยเรื่องราวอย่างนี้ยังมีอยู่อีกไกลปืนเที่ยงขนาดนี้ยังมีฮะในละครเรื่องนี้สนุกสนานมากมีอย่างที่ไหนนางเอกถูกบังคับแต่งงานไม่พอฮะ ที่ดงที่ดินทุกอย่างขายหมดพี่เอาไปขายฮะไปหลอกแล้วขายไม่พอขายให้ขายพร้อมตัวนางเอก มันมีด้วยเหรอสมัยนี้มีฮะมีจริงแล้วมันสนุกมันสนุกนะฮะแล้ววันนี้ทั้งหมดเลยทั้งตัวดีตัวร้ายมันนั่งอยู่ในรายการของเราแล้วขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณเด่นคุณคุณน้ำหวานคุณแคร์และคุณบอลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณมากเลยทั้ง4คน ดูละครแล้วมันมีความรู้สึกจริงๆนะฉันถามเธอจริงๆก่อนเลยบอลเพราะเธอตัวเลวที่สุดเลยเธอเลว
ครับ คนดีครับ
เธอเลวไม่มีดีเลยบอล
โอ้อันนี้แต่งตัวมาเป็น
เธอเลว
เร็วสิ้นดี
คนดีมากเลยนะครับเนี่ย
ไม่ใช่เลยแต่ในละคร
ไม่ได้ช่วยเลย
แต่ในละครเนี่ยจริงๆเลยมันมีคนอย่างนั้นจริงเหรอบอล
ผมว่ามีครับด้วยที่ว่ามนุษย์คนเราอ่ะมันต้องมีหลายรูปแบบผมว่าคนแบบนี้ก็มีเหมือนกันเช่นแบบการแบบคิดว่าคนเนี่ยเหมือนแบบผักปลาครับ
เหรอ อืม อืม เออใช่ใช่
ซื้อได้ด้วยเงินหรืออะไรอย่างนี้เลย
เธอเป็นอย่างนั้นเลยในเรื่อง
ในละครนะครับ
ในเรื่อง
จะบอกว่าพี่บอลอะเล่นอะไม่เคยโดนคัดไม่เคยโดนเทคคือแบบเล่นผ่านเล่นผ่านเล่นผ่านหมด
เออ
ผมทำกันบ้าน
เลยไม่รู้
คือเขาเล่นดีเขาเล่นดี
มาดี
ไปเอา inner มาจากไหนคะ
โอ้ย
ไม่ใช่inner นี่สำคัญมากน้ำหวานพูดถูกแสดงว่า
ใช่
inner เธอเป็นจริงๆว่ะบอล
มันเป็นละครครับผมทำการบ้านดีครับ
ไปสู้เขาสู้เขา
ตอนนี้ปากเปิดสั่นหมดแล้วตอนนี้
นี่เธอในทั้งหมดเลยนะผู้กำกับเนี่ยชื่นชมมากเลยนะ
อุ้ยขอบคุณครับ
ผู้กำกับคือคุณ
ลุงเล็กครับ
ลุงเล็ก
ลุงเล็ก
เวลาเรียกบอลเข้าฉากบอลบอลเข้าฉากนะลูกนะฮะพอเรียกพระเอกผมไอเด่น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 เฮ้ยทำไมเป็นไอเด่นนะ
เป็นการแสดงความรักอีกรูปแบบหนึ่ง
อ๋ออีกรูปแบบหนึ่งเป็น
ใช่ครับใช่ครับเป็นนี่ลูกชายอะลุงเล็กเลยนะครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ถามทุกคนได้ผมเนี่ยเป็นลูกชายเลย
ครับผมเป็นลูกชายพี่อุ๊ครับอันนี้สมัครแล้วครับ
อ๋อ
มี
มะม่วง
มะเฟืองมะไฟอันนี้มะม่วงครับ
อ๋อพวก
มะม่วง
ไม่ใช่พระเพืองไฟแล้วเขาเป็นฝาแฝดแต่
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เธอได้มันระดับขึ้นไปอย่างกว่านั้นอีกมาดูเรื่องละครก่อนท่านผู้ชมฮะละครเรื่องนี้คือเจ้าสาวบ้านไร่เป็นละครซึ่งจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นจากตัวนางเอกน้ำหวานเรื่องราวมันเป็นไงละครเรื่องนี้
ก็ในเรื่อง
น้ำหวานเล่นเป็นใครและอะไรยังไง
รับบทเป็นพิมพิกาค่ะก็จะเป็นผู้หญิงที่โดนขายไปโดนขายคนนี้
ครับ
โดนขายพี่บอล
มันบ้าไหมโดนขายเนี่ย
คืออันนี้ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเขาอะในเรื่องคือเขาอยากได้เรามากอยากได้พยายามจะแบบว่าคือทุกครั้งที่เข้าฉากกับพี่บอลก็คือฉุดปั้มฉุดปั้ม
ใช่ เชื่อใช่
ลากไปตบตีหัวฉุดปั้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสุดท้ายก็จะได้เด่นคุณที่เขาแบบว่า
เออ ได้
คุณสลันคุณสลัน
เอาคุณสรันที่เขาแอบหลงรักตัวพิมพิกา
เออ
ใช่
มากๆมานานมากๆแล้วมาช่วยเอาไว้
อืม อืม ใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วคุณพิมพิกาเนี่ยเขาอยู่ตัวคนเดียว
เออ
คุณพิมพิกา
และเขาช่วยเหลือ
เขามีพี่ชาย
เขาอินเขาอินเขาอิน
โอเคโอเคโอเค
พี่ชายเขาก็ยังเอาไปขายให้คุณ
ถูก
และด้วยความที่คุณสลันเนี่ยรู้จักกับทินามัยมาอยู่แล้วว่า
อ่า
เออ
เขาเป็นคนยังไงอยู่ยังไงรู้สึก
คนดี
เหมือนกับว่าเขาเป็นเจ้าถิ่นสอง
ใช
ใช่
เจ้าที่ให่ญ่ค้ำกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่
แต่มันมากเลยตรงที่ต้องมาเลี้ยงแกะใช่ไหม ในชีวิตทั้งคู่เลยนะคุณ
ค่ะ
อยู่ดีๆปู่คุณใช่ไหมเลี้ยงแกะแกะไม่มีหญ้ากินไม่พอ
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่มีหญ้ากินก็ไม่เป็นไรก็ไปกินข้างบ้านกันแล้วกันไปกินบ้านเขาได้ไงอ่ะคุณเป็นคนยังไงก่อนอื่นเลย
ใช่ ก็ บ้านเขาเขียวดีค่ะ บ้านเขาเขียวดีเราก็เลยรู้สึกว่าหมายถึงหญ้านะ
เออ
โอเค
เออ
หมายถึงหญ้าเขียว
ไม่รู้แล้ว
อันนี้เกินแล้ว
ก็เห็นขำว่า
รู้เลยอ่ะว่าขำ
ฮะ
เออ
ก็เห็นหญ้าเขียวไงก็เลยพาแกะไปกินบ้านเรามันไม่มีหญ้าเรา
ก็ขำไงขำในเรื่องไงโอเค ใช่
เออ
ไม่มีเงินไงคะ
ไม่ใช่แล้วเขามาว่าคุณยังไปเถียงเขาอีกว่าเขางก
ใช่ ใช่เราค่อนข้างคูลๆไปเลย
เออ
เฮ้ยจริงๆเราไม่ได้งกนะ
เออ
จริงๆเราอยากให้เขาแบบ ยืนได้ด้วยขาของตัวเองอ่ะสามารถปลูกเองทำอะไรเองได้
อ๋อ
แล้วก็แบบมีหญ้าเป็นของตัวเองแล้วดูแลตัวเองได้อะไรเงี้ย
วิธีคิด
ใช่ครับใช่
และจริงๆพระเอกเริ่มต้นมาก็หลง นางเอกหลงรักตั้งแต่แรกใช่ไหมใช่ไหมตั้งแต่แรกเห็นก็ชอบเลยใช่ไหม
เห็นด้วยความน่ารักครับเห็นด้วยความน่ารัก
เออเออเออ
เห็นด้วยความใส่ซื่อ เห็นด้วยความที่แบบว่าเราแบบช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อะไรเงี้ย
เออ เออ
อืมอืม
และด้วยสัญชาตญาณความเป็นผู้ชายอย่างสลันเนี่ยจะมีสัญชาตญาณความอยากปกป้อง
เออ
อืม
เออ
เป็นคนที่มีอารมณ์ที่สุดโต่งด้วยเหมือนกันนี่คือข้อเสียที่พิมพ์เนี่ยจะไม่ค่อยชอบ
อืม
เออเออเออ
ในตัวสลันเท่าไหร่
ก็คือใจดีปากหมา
อ๋อเหรอในเรื่องเหรออ๋อ
ใช่ค่ะคิดดีแต่ว่าจะพูดอีกแบบนึง
เออเขาเรียกใจดีปากเสียมึงฮะ
ใช่ใช่
หมาเลย
อันนี้น่าจะพูดถึงเด่น
แม้นางเอกจะตรงนางเอกจะ
เฮ้ย
ขอโทษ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 
ตรงนางเอกจะตรงไปหน่อยนะนางเอกจะตรง
ตรง
ครับ
ไปหน่อยคือเขาปากเสียมากๆในเรื่องนะฮะมันก็จะทะเลาะกันจะอะไรกัน
ค่ะตรงใจดีปากเสีย ใช่
และจริงๆแล้วเนี่ยพอมาถึงตรงนี้สงสารแคร์มากท่านผู้ชมครับ
อุ้ย
แคร์เนี่ยก็แอบไปหลงรักเหมือนกันนะครับ
ไม่รู้หลงรักได้ไงเหมือนกันอ้าว
<laughs> หลงรักใครแคร์หลงรักใคร
ก็ต้องพระเอกของเราอยู่แล้ว
เฮ้ย
อ๋อ
ค่ะสรันสรันใช
โอ้โหไม่รู้ไปหลงรักได้ไงความรู้สึกช้ามากเรา
่
แต่ว่าจะบอกว่าในนอกจอเนี่ยเขาเนี่ยผู้ชายลุมล้อมมาก
อ๋อ โอ
โอ้โห
้ แคร์
ใช่
เขาจะมีกลุ่มคนรักแคร์ค่ะ
แคร์ เหรอจริงเปล่า
ใช่
ใช
มัน่เวอร์ไปหน่อยค่ะอันนี้เวอร์ไปหน่อย
หมายถึงแคร์เวอร์ใช่
อุ้ยกรุ๊ปเด้งแล้ว
ข่าวลือ
ไหมจ๊ะ
กรุ๊ปเด้งแล้วเราเล่น
ข่าวลือมันคือข่าวลือ
ในกลุ่มช่องสามไงคนรักแคร์อย่างเงี้ย
เหรอ โอ้โหแค่ขาแคร์เล่นเป็นตัวอะไรคะ
ข่าวลือค่ะไม่จริง ชื่ออรพิมค่ะหรือว่าออนค่ะ
อ่ะ ซึ่งไม่เกี่ยวกับสองตระกูลนี้เขาเลยแคร์ก็มีตระกูลของแคร์
อ่า ใช่ก็คือผู้มีอิทธิพลจะมีอยู่สาม
สาม
เจ้าสามถิ่น
อืม อ่า
มีทางทินามัย
อ่า
ทางสรันแล้วก็ทางบ้านแคด้วยก็คือเป็นคุณอาอายุธ
อ๋อ อ่า
ก็จะเป็น feel เหมือนแบบลูกสาวมือปืนหลานสาวมาหรือมือปืนหลานสาวมาเฟียอย่างเงี้ยค่ะ
เอามาเฟียมาเฟีย
ใช่แล้วซึ่งสองฝั่งนี้เขาก็จะเกรงใจอาเรามากเพราะว่าด้วยความที่แบบอาเราโหด
อ่า
โหดเขาก็เลยไม่ค่อยกล้าขัดใจแล้วก็เป็นเรื่องของผลประโยชน์อะไรกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
<laughs> เออเออเออ ในเรื่องต้องเล่นเป็นคนอย่างนั้นยากไหมเล่นเป็นผู้หญิงที่แบบโอ้โห
จริงๆก็เขาค่อนข้าง <laughs> ไม่
อุ้ยจริงๆก็ง่ายค่ะอาขาอาขาไม่ได้เล่นเลยค่ะ
จริงๆเขามันง่ายตรงที่เขามีความชัดเจนคือไม่ชอบก็คือเกลียดก็คือแสดงออกอย่างกับพิมพ์อย่างเงี้ย
อ่า
ไม่ชอบก็คือแสดงออกเลยว่าไม่ชอบ
อืม อืม
รักก็คือแสดงออกเลยว่ารักแบบเข้าไปเกาะแขนเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างเป็นคนไม่ซับซ้อน
อืม เดี๋ยวก่อนไอ้ ไม่ซับซ้อนนะเข้าใจรักเขารักแต่ไงไปมีอะไรกับไอ้นี่อ่ะ
ใช่ อันนี้เป็นอดีตค่ะ
อ๋อเหรอ
อันนี้เป็น feel แบบ
หรือผมดูดีกว่าเขาคุณเลยมาเอาผม
เออ
ไม่คุณมันเป็นอดีตไปแล้ว คุณมันแบบไม่ได้ไม่อยู่เขาเลยแบบใจเราไปทางนี้มากกว่าคือกายอาจจะอยู่ทางนี้
ใจไปทางด้านโน้น อู้ตายแล้วมีอย่างนี้ด้วยมีเรื่องนี้ด้วย
แต่ว่าใจอยู่ทางนู้นจริง
ฟัง
กายอยู่ทางนี้แรงอย่างนี้ผมไม่
แล้วมันไม่ได้ดูดีเลย
ๆก็ออนมันเป็นอย่างนั้นจริง
ไหวแล้ว ท่านผู้ชมลองดูดิละครเรื่องนี้มันน่าดูขนาดไหนมันเป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจมากๆเลยมันบ้าบอคอแตกจริงเลยแล้วดูผมว่ามันมีความสุขอะแต่ที่สำคัญที่สุดเลย ที่เราไปถ่ายอะสถานที่ที่เราไปไม่ว่าจะเป็นเขาใหญ่ไม่ว่าจะเป็นราชบุรีสวย
อืม
ค่ะ
จริงๆเนาะ
ใช
สวย่ค่ะ
ครับสวย
บรรยากาศดีมากอากาศดีมาก
ละครเรื่องนี้สวยจริงๆคุณชอบไหม
บรรยากาศดีมาก
ผมชอบบรรยากาศมากครับ
บรรยากาศดี
เออ
อยู่ป่าเขาอยู่อะไรแบบนี้
บรรยากาศดี
อืม
ครับคือการถ่ายละครของบอลส่วนมากจะอยู่ในเมืองแต่พอไปเจออากาศจริงๆ
เออ เอ๊ะหน้าคุณก็
เดี๋ยวนะ
ไม่ใช่อะ
แต่พวกคุณไม่ค่อยได้มาอยู่เลยนะ
เอ้า
ใช่
นี่
ผม
นี่
คนที่อยู่ป่าอยู่เขา
นานๆไป ไม่อยากไปบ่อย
อ๋อ
มันร้อน
มันร้อนมันร้อน
นานๆที่ไปดีกว่า <laughs> ไปเสพบรรยากาศอย่างเดียวพอครับ
แต่สวยใช่ไหมล่ะ
สวยมากครับสวยมากครับ
สวยค่ะสวย
สวยแต่ที่พูดขึ้นมาว่ามันร้อนคือที่ร้อนคือราชบุรีใช่ไหม
โอ้โ
ใช่ครับ
โอ้
ห
หนาวก็หนาวเกินครับ
โห
หนาวจนควันออกปากอะค่ะ
ส่วนร้อนก็ร้อนเกิน
คุณจำวันที่พวกคุณนึกว่าวันนี้ไปถ่ายแล้วชิวๆได้ไหมท่านผู้ชมมันมีเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงๆด้วยนะคือนึกว่าไปถ่ายแล้วชิวๆวันนี้ไม่หนาวก็ไม่ได้เตรียมเสื้อผ้ากัน
อ๋อใช
จำได้ไหม
่ จำได้ค่ะ
จำได้ไหมยังจำได้ไหม
ตัวสั่นกันเลยครับ
มันเป็นยังไงพอไปพบกับความเป็นจริงว่าอุณหภูมิมันต่างจากที่คิดเป็น10 องศานั่นเราถ่ายกันที่ไหนครับ
ตอนนั้นราชบุรีป่ะคะ
น้ำที่
ตรงสวนผึ้ง
ตรงสวนผึ้ง
สวนผึ้งป่ะสวนผึ้ง
สวนผึ้งครับผมเป็นคนขี้หนาวอยู่แล้วผมเป็นคน
ค่ะ
เออ
อยู่ร้อนปกติเป็นคนอยู่ร้อนและพอไปเจออากาศนั้น
อืม
นอนตัวสั่นปากสั่นขดเลยครับ
จำได้ว่าต้องขี่ม้าด้วยแล้วพอหวานนะอยู่สูงกว่าคนอื่นใช่ไหมคะอยู่บนม้าแล้วก็ลองเป่า
เออ
<gasps> มีควันออก
ควันออกปาก
ใช่คือแบบมันหนาวมากจริงต้องมีแบบน้ำร้อนถุงร้อนอะไรอย่างเงี้ยมาก่อนแต่คือก็ไปขอเสื้อผ้าขออะไรแบบทีมงานมาใส่ค่ะไม่ได้เตรียมตัวหนาวมาก
อืม
มันไม่ไหวจริงๆนะฮะแล้วมันเปลี่ยนอุณหภูมิได้แบบชนิดที่ไม่มีใครนึกถึงว่าเดี๋ยวเดียวมันเปลี่ยนนะฮะเรานึกว่าวันนี้จะสบายๆมันไม่สบายแสดงว่าเมืองไทยเรายังน่าเที่ยวมากแต่ความสวยและบรรยากาศให้คะแนนไหม
หนาวมากค่ะ อืม ค่ะ
ให้คะแนนครับแต่ผมจะส่วนตัวจะชอบที่เขาใหญ่นะ
เออ
เพราะว่าอากาศเขาใหญ่พอหายใจเข้าแล้วหายใจออกแล้วมันบริสุทธิ์มากๆเลย
ใช่ สดชื่น
อืม
สดชื่นมากๆเลยครับ
ผมว่ามันสดชื่นพอกันนะแต่ว่าเขาใหญ่มันเขาเรียกอะไรมันไม่มีร้อนสุดโต่ง
ใช่ค่ะ อืม
อ่า
มันไม่ค่อยร้อนสุดโต่งเท่าไหร่แต่ทางด้านนั้นเจอกันในการรับบทนะครับเด่นในการรับบทเป็นเจ้าของไร่ซึ่งยิงดุดันไม่ยอมใคร
ค่ะ
ในเรื่อง อ้าวเขาเป็นจริงๆนะ
ดุดันไม่
ใช่ครับ
คุณ แล้วตัวจริงเขาก็ไม่ใช่ธรรมดานะเอ้ย
ใช่ ดุดันไม่เกรงใจกองเด่นคุณงามแน่
ไม่เกรงใจกองไม่เกรงใจกองด้วย
ไม่เกรงใจจริงค่ะ
อะไรครับสนิทแต่ว่าไปสนิทกับปู่เขา
ใช่ครับปู่เนี่ยเป็นคนที่
ในเรื่อง
อยู่ในละแวกนั้นและเป็นผู้มีพระคุณ
ใช่ ใช่
กับผมในเรื่องผลผลิตต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นคนที่ผมรักและเคารพมาก
อืม ก่อนปู่จะตายก็ได้ฝากฝังไว้ว่า
ๆให้ดูแลพิมพิกาด้วย
ซึ่งพิมพิกาไม่รู้เรื่องเลยเขาฝากกันไว้
ไม่รู้เรื่องเลยค่ะ ไม่รู้เลย
ไอ้นี่ที่ไปมองคุณครั้งแรกนะเพราะเขาฝากกันไว้
ใช่คิดว่าแบบมาหาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแบบนิสัยไม่ดีคอยมาแกล้งเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาไม่ใช่แต่จริงๆพอไปดูแบบว่าฝากก็บอกเฮ้ยฝากอะไรว่าสวยขนาดนี้
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไม่ใช่อ่ะ
ใช่ใช่จริงๆจริงๆ
เออ
จริงๆน่าจะแบบ จริงๆเขาก็เป็นคนแบบตรงตรงซะเกินไปผมว่าเข้าใจผู้หญิงนะว่าจะแบบกลัวอะไรเงี้ยแบบเดินมาไม่บอกเหตุผลอะไรเลยถ้าเป็นคนอื่นทั่วไปคงจะบอกว่าเออเนี่ยนะเรื่องมันเป็นมาอย่างนี้นะอะไรอย่างงี้นะแต่ว่าสลันเนี่ยคือแบบเอามาเลย
อืม
<laughs> ป่วยโรงพยาบาลนอนอยู่โรงพยาบาล
โท งๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จับเซ็นสัญญาแต่งงานเลยอะไรเงี้
เป็น
แต่งงาน
ยใช่
ผู้ชายผู้ชายเลยอะค่ะ
เอ
ใช่ใช่
เหมือนแบบว่าเหมือนพูดหวานไม่เป็นอะต่อยหนักอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อ ผมว่าไม่ใช่หรอกเขาคงกลัวนี่ โอ้โหไอ้บอล
ใช่เขารีบครับ
ไอ้บอลอะไรก็ปั้มอะไรก็ปั้มอ่ะ
ปั้มจริง
ถึงเนื้อถึงตัวดีกว่าครับอ่ะ
ใช่ใช่
<laughs> อย่าเรียกป้ามันดูรุนแรงไปครับ
โอ้โหในเรื่องจริงๆมันมีความสุขมากไหมการที่เข้าฉากผมรู้อีกแล้วฉากนี้ปั้มอีกแล้ว
หน้าเขามีความสุขอ่ะ
แต่
หน้าเขาแบบ
<laughs> ไม่
มาอย่างเงี้ยมาวันนี้มาอย่างเงี้ย
คือด้วยความสนิทครับ
ก็แบบ
เวลาเล่นจริงๆกันเวลาเล่นที่ต้องปั้มกันสนิทกันมีการบอกก่อนหรือเปล่ามีการขอโทษ
ครับ ครับ บอกครับบอกครับคือบอลเคยเล่นละครกับน้ำหวานแล้วก็เลยรู้สึกสนิทกันไว้ใจไม่รู้เขาไว้ใจผมหรือเปล่านะแต่
มีขอโทษว่า ใช่ใช่
ผมตัดสินว่าอย่างนั้นแล้ว
เขาไม่ปั้มคุณหรอกคุณไม่ต้องไปไว้ใจเขาหรอก
<laughs> เจอกันครั้งแรกก็ตบเอยอะไรเอยแล้วอย่างเงี้ย
บอกเขาไปว่าตบจริงไหม
อุ้ยต้องขอโทษอันนี้ขอโทษผ่านรายการด้วยนะครับมีฉากหนึ่งที่อยู่บน เตียง
โรงพยาบาล
โรงพยาบาลแล้วผมต้อง
คิดดู โรงพยาบาลยังไปตามปั้ม
ใช
ใช่เขาเป็นผู้ป่วยด้วยแล้วผมก็ต้อง
่ ใช่
โหดจัด
ตบ
ตบ
คือวัดระยะแล้ว
เลี้ยแล้ว
ว่าน่าจะไม่โดน
ไม่โดน
แค่นี้ไม่โดน
ไม่โดนแหละ
แต่
แต่จังหวะเหมือนมันมี acting ด้วยครับแล้วแบบหวานชะโงกมาด้วย
โทษเราแล้วโทษเราแล้ว
นิดนึงแล้วผมก็ พูดว่าคือปลายนิ้วโดนจมูกแล้ว
เนี่ยโดนเข้ามาตรงเนี้ยค่ะ
เหรอ
หวานแบบกุมหน้าแล้วผมก็หน้าเหวอเหมือนกันแต่กล้องดีอยู่ข้างหลังผมก็เลยแบบอ่ะเล่นต่อไปเลย
ไม่มีใครหยุดเล่นจริงๆอะเธอเล่าก่อนว่าก่อนหน้านั้นอะคือมันเป็นซีนที่เขาเอาปืนเข้ามาตีหัวเด่นแล้วก็ตบหน้าเรา
ใช่ อ๋อ เด่นก็โดน
ปืนอะลงหัวจริงๆแล้วพอหันมาตบเราอะ
เด่นก็โดน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ก็โดนเราจริงๆ
ไม่ชอบกันเป็นส่วนตัวหรือเปล่า
นิดนึงก็เลย
นิดนึงนิด
เนียนๆไปครับ
เนียนเนียนเนียน
เนียนๆไป
แต่ไม่มีใครหยุดเล่นพี่บอลเขาก็อ๋อโอเค
ใช่
อันนั้นเจ็บ
เล่นต่อ
อันนั้นเจ็บจริงใช่ไหมฉากนั้นเจ็บจริงนะแต่เล่นต่อ
เจ็บจริงค่ะ เจ็บจริงเล่นต่อค่ะ
ใช่ครับ
แต่ความจริงก็ได้ สมบทสมบาทนะ
ได้ฟิลมาก
ใช่ใช่ใช่สม
สมบัติบาทค่ะ
ได้อารมณ์ใช่ไหมเพราะไอ้นี่ก็เจ็บหัวจริง
บัติใช่
ทำไมปากสั่น
ไอ้นั่นก็เจ็บหน้าจริงใช่ไหม
มันยังสู้วันหนึ่งไม่ได้ที่เราแบบว่าถ่ายกันดึกมากๆเลยและวันนั้นเป็น
ๆอ่าฮะ
action ที่เราบอกให้บอลน่ะเตะจริงมาเลยจำได้ไหม
อ่า อ๋อ
วันนั้นน่ะคือผมกลับบ้านไปคือช้ำทั้งตัวเลย
เหรอ
แต่วันถ่ายไม่เจ็บ
ผมก็โดน
ใช่มัน
เหรอ
ผมก็โดนเขาถีบมาเหมือนกัน
จะได้เร็ว
ถีบ
มัน
แล้ว
จริง
จะได้เร็ว
ถีบจริงครับ ถีบโดนลิ้นปี่แล้วจุกมากแต่ตัวผมมันเลยกล้องพอดีแล้วผมไปจุกข้างนอกกล้อง
อ๋อ
เอากันจริงเลยครับ
ไม่
อ๋อไปจุเหรอ
วันนั้น เอากันจริงเหมือนเกลียดกันมาเลยฮะ
เกลียดกันมา
ใช่ฮะ
โอ้โหอึกอักอึกอักเลยครับ
คือเสียงแน่นทุกดอกอะค่ะปักปักอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
จริงๆเลยใช่ไหม
เสียงแน่น
ใช่ครับ
ใช่ครับ
มากอะ
แล้วชีวิตคนอื่นเขาลำบากกันหมดเลยมีเธอคนเดียวสบายที่สุดเลย
โอ้ยหนูก็ไม่สบายนะ
ไม่สบาย
เหรอแคร์ไม่สบายเหรอ
คะ โอ้โหไม่อยากจะบอกว่าหนูโดนอะไรบ้าง
เหรอ เหรอจริงเปล่า โดนอะไรแคร์โดนอะไร
ขี่ม้านี่หลายรอบมากตกม้าอีกขี่ม้าอีกคือแบบโหสารพัด
ปกติแคร์ขี่ม้าหรือเปล่า
โดนคุณสลันเหยียบเท้าบ้างไหม
เธอไม่ได้เหยียบเท้าจ้ะเธอเอาเข่าอะมาลองบนขาฉัน
โอเค อ๋อ
แต่ฉันแต่สลบก็เลยต้องแบบเกรงไว้
เอาละเนี่ยโดนคุณสลันเหยียบเท้าบ้างไหม
บ่อยค่ะ
เหรอ
คือในเรื่องอะเขาต้องใส่รองเท้าบูท
อ่า
หนูเป็นเด็กบ้านนอกหนูต้องใส่รองเท้าแตะ
อ่า
เป็นไรไม่รู้กับนิ้วก้อยเท้าหนูอะเหยียบจังเลยรองเท้าบูทเขาอะ
เหรอ โอ้โหตลอดเวลา
ตัวละครมันต้องใกล้ชิดกันเนี่ยครับ
ตลอดเวลาค่ะ ต้องใกล้ชิดคือมันต้องใกล้
เหรอ
ใช่
กันมากแล้วเล็บแบบไม่ชอบตัด
เอา
เล็บไม่ชอบตัดเล็บเลย
เอา
แขนหนูก็จะเป็นรอยเลือดรอยซิปรอยอะไรอย่างเงี้ยตลอด มันจะมีอยู่วันหนึ่งคือแบบเขาบ่อยเขาโดนว่าบ่อยผู้กำกับว่าเขาบ่อยอย่างเงี้ยจนมีอยู่วันนะมันเป็นแบบมันเป็นรอยทางเลือดอย่างงี้ใช่ป่ะคะเราก็เงียบเอาไว้เราก็ไม่พูดว่าเออเดี๋ยวสงสารเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนโดนด่าอีก
โอ้ตายละ เออ เออ เออเออ
ไปยืนสารภาพเองไปยืนสารภาพเองว่าเออผมไปทำหวานเขาเลือดออกครับ
เออ
<laughs> เขาก็วิ่งกันมาแอลกอฮอล์หน่อยน้องมันดูเช็ดเช็ดเป็นรอยนิ้ว
แต่
ในเรื่องเธอชีวิตตกอับมากเลยนะ ที่เรื่องนี้เธอชีวิตตกอับอยู่
นอกเรื่องก็ตกอับเหมือนกันครับ
นอกเรื่อง
เธอทำให้คนอย่างฉันเข้าใจ เธอคือความหมายของชีวิต
ในเรื่องเธอชีวิตตกอับมากเลยนะ ที่เรื่องนี้เธอชีวิตตกอับอยู่
นอกเรื่องก็ตกอับเหมือนกันครับ
นอกเรื่องตกอับเหรอทำไม
ใช่โดยเฉพาะซีนไหนที่มีผมขับรถเนี่ยได้ลุ้นระทึกกันมากเลย
เหรอ
ขี่ม้าด้วยค่ะ
เหรอ
ขี่ม้ามอไซค์อูมอไซค์นี่ขับโหดมาก
เด่นอ่ะ เขาชอบ save ม้าเขาไม่ชอบ save หนู
เอาเหรอ
รักม้าครับเขารักสัตว์มาก
รักมาไม่รักคน
เขาชอบ save ม้าไม่ชอบ
มีหนู
save หนู
กอด
มีตกบ้างไหมหนูมีตกบ้างไหม
หนูไม่มีตกแต่เขาเอาหัวม้ามากระแทกหัวหนู
ใช่ทั้งกอดทั้งหอมม้ากางร่มให้ม้าเอาน้ำให้ม้าโอ้โหผมห่วงมาก
เหรอ อ๋อเหรอ
เขาไม่เคย save หนู
ม้า
โอ้ตายแล้วขนาดนั้นเลย
เลย
ใช่ครับรัก
ว่าเอาจริงๆแล้วมันสนุกไหมเลยละครเรื่องนี้
มาก
สนุก
เหรอโอ้นี่ดูเด่นคุณหน้ามันแบบชัดเจนมากนะ
สนุกอยู่คนเดียวครับเนี่ย
เหรอมาก
มันมีมอไซค์ให้ซัดมีม้าให้ซัดมีรถเกียร์แมนนวลให้ซัดมีอะไรโอ้โห
เหมือนได้ระบายอารมณ์
มีคนอีกนี่คนก็ได้ซัดอีก
มีคนอีกมีคนให้ซัดด้วย
เออ
ไม่แต่จะเล่าเรื่องนึงที่ยังเล่าไม่จบว่าตัวละครสลันเนี่ยเป็นคนที่อารมณ์สุดโต่งและอาจจะดูเหมือนจะโมโนนะแต่ไม่นะครับเพราะว่าหลังๆเนี่ยได้คุณพิมพิกามา
เออ
ทำให้เราเริ่มคลายลงเรื่อยๆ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 
เออเออ
อือฮึ
เขาจะเริ่มรักมากขึ้นเรื่อยๆเริ่มอ่อนโยนลงเรื่อยๆ
อ๋อดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะเห็นความอ่อนโยน
ใช่ค่ะ
แต่ตลอดเวลาที่เขาอ่อนโยนลงอ่อนโยนลงไอ้นี่ก็ยังหื่นไม่เลิก
ครับก็มันยังไม่ได้ครับหามันต้องให้ได้
มันหื่นจริงๆมันดีใจเมื่อเวลาเข้าบาร์พออ่านบทว่าเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
มันนี่
ชอบมากเลยคำว่าหื่นไม่เลิกเนี่ยชอบมากเลย
เออ
ก็เราจ่ายเงินไปครับเราก็ต้องได้ของสิครับ
เออ เออเออเออ
อันนี้มันไม่ได้สักทีมันก็ต้องเอามาให้ได้ครับ
เออไม่ได้เลย
ไม่ได้สักทีด้วยครับ
เหรอ
อยากได้มาก
อยากได้มากในเรื่อง
ในเรื่องครับในเรื่อง
นะครับ แต่นี้มาคุยกันอย่างนี้เห็นอย่างนี้แล้วไม่อยากเล่าตอนจบต้องให้คนดูไปดูกันเองถูกต้องไหมว่าอะไรเป็น
ครับ
ค่ะ
ไงเดี๋ยวมันจะต้องมีทางของมันแล้วมันต้องเป็นไปยังไงถูกไหมแต่นี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ เมื่อกี้เราถามเขาแล้วว่าเล่นแล้วเรื่องนี้สนุกไหมถามนางเอกบ้างน้ำหวานสนุกไหม
อืม สนุกค่ะ
เป็นไงมันสนุกเพราะอะไรยังไง
คือมันเหมือนกับว่ามาเหรอ
ของกิน
<laughs> ไม่มันคือมันเหมือนกับว่าทุกคนอะได้ไปผจญภัยด้วยกันคือมันลุยกันทุกอย่างเพราะว่าในเรื่องนี้มีทั้งแกะมีทั้งม้ามีทั้งเด็กมีระเบิดมีไฟไหม้คือมันมีทุกอย่างจริงแล้วเหมือนเราได้ไปใช้ชีวิตอยู่ช่วงนั้นนะแบบ8-9 เดือนกับทุกคนอะมันเหมือนได้ไปเหมือนเขาเรียกอะไรได้ไปออกแคมป์กับเพื่อนได้ไปทำกิจกรรม
แคมปิ้งแคม
เออ
ได้แบบเหมือนไปผจญภัยด้วยกันคือ
ปิ้ง
เออ
เป็นละครเรื่องหนึ่งที่หวานแบบรักมากๆเลยอะค่ะแล้วก็ด้วยบรรยากาศด้วยทีมงานทุกคนคือทุกคนน่ารักมากๆจริงๆถึงอาจจะแบบมีการแบบกัดแขวะกันอย่างเงี้ยแต่คือจริงๆแล้วมันสนุกมากอะค่ะในกอง
มันสนุกมากๆใช่แต่มันเล่นยากไหมในเรื่องหนูอายุ20เองนะคะแล้วก็ร้องเอาร้องเอาร้องตลอดเวลา
สนุกมาก ในเรื่องแบบยังไม่ถึง20ด้วยซ้ำเขาเป็นเด็กแบบเด็กมาก
เหรอ แล้วตัวจริงอายุปาเข้าไปเท่าไหร่ล่ะคะ48
อุ้ยน้อยไป
มันน้อยไปเหรออ๋อเหรอมากกว่านั้นอีกเหรอ
เขา
ๆก็กำลังจะเข้าเลข3ค่ะ <laughs>
เออแล้วตัวนี้ไอ้คว ความรู้สึกอย่างนั้นความจำอย่างนั้นมันยังจำได้ว่าเฮ้ย บทอย่างนี้ร้องเหรอซึ่งพอเราอายุหนึ่งเรา
ค่ะค่ะ
เรื่องแค่นี้ไม่ร้องอ่ะแต่ตอน 17 18อ่ะยังไงมันก็ร้องไง
อืมใช่ ใช่เราก็ต้องร้องเราก็ต้องแบบได้กลับไปใส่ชุดนักเรียนด้วยนะชุดนักเรียนมัธยมต้นวิ่งแบบตะโกนตะโกนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
นี่คุณรู้ไหมการใส่ชุดมัธยมต้นคุณแล้ววิ่งตะโกนตะโกนมันเข้าทางให้นั่นเลย อันนั้นมันหื่น
เออ
มาอีกแล้ว
อยู่แล้วเห็นเด็กใส่มัธยมต้น
จริงด้วย
ไม่ได้ครับ
แล้วเขาก็มาขายให้แล้วด้วยมันยิ่งอยากได้ใหญ่เลย
ชอบคนในเครื่องแบบครับ
ชอบคนในเครื่องแบบ
ในเครื่องแบบอันนี้หมายถึงตัวละคร
เรื่อง
ตัวละครตัวละคร
อ๋อ
อ๋อโอเค
ตัวละคร
โอเคโอเค
ครับ
เรื่องส่วนตัวพวกคุณไม่ต้องเอามาคุยกันหรอกนะฮะ
อ๋อโอเค
แต่
เพราะฉะนั้นจริงๆก็ต้องทำความเข้าใจกับมัน
ใช่ค่ะก็
ว่า ให้มันผ่านพ้นไป
ใช่ก็ค่อนข้างต้องกลับไปแบบไปย้อนวัยนิดนึงว่า
เดี๋ยวต้องถามว่าเข้ากับเด็กแฝดก่อนเด็กแฝดเป็นไง
โอ้โห
ลูกของใครลูกของใคร
สนุก ลูกของผู้จัดค่ะ
ลูกของ ไม่ใช่ลูกของคุณกอบสุขนะไม่ใช่หลานคุณกอบสุข
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะเป็น หลานของอีพีค่ะใช่เป็นลูกของพี่อูค่ะน่ารักมากเป็นฝาแฝดเด็กผู้หญิงผู้ชาย
ของอู น่ารักเนาะ แต่ได้ข่าวว่าแกไม่ค่อยชอบอยู่ในเฟรมนะฮะลูกเวลาที่ถ่ายแกก็จะเดินออกนอกเฟรมอันนี้ตอนคุยไปก็ต้องคอย
ใช่
ลูกจ๋าลูก
ต้องคอยจับ
ตลอดเวลาใช่ไหม
ต้องคอยแบบพลิกหากล้องให้อย่างเงี้ยค่ะ
ต้องหาทางนะลูกหากล้องอยู่ทางนี้นะฮะอยู่ทางนี้อยู่ทางนี้
แล้วผมก็จะโดนลุงเล็กบอกว่ามึงก็ช่วยเด็กหน่อยสิ
ใช่แล้วเวลาเข้ากันสี่คนอ่ะหวานอะเหนื่อยมากเพราะว่ามันจะมีมะเฟืองมะไฟใช่ปะมาเด่น
อ้าว
ก็เด่น
มาเด่นคือบางทีอ่ะสมมติว่าเด็กก็ได้แล้วเด็กพูดได้แล้ว
ผู้ใหญ่ลืมผู้ใหญ่ลืม
พูดไม่ได้ผู้ใหญ่ลืมเอาก็มันเรื่องจริงอ่ะ
เรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริงเด่น
รายการแฉเวอร์
มันเรื่องจริงอ่ะ
คุณอย่ามั่วท่านผู้ชมครับแล้วเวลาที่ไม่ได้ทีไรนะครับ
รายการแฉเวอร์
บอกออกไปบอกนอกกองเป็นห่วงเด็กคอยดูแลเด็กอ่ะคอยต้องคอยดูแลเข้าใจไหมแต่ผลปรากฏว่าไม่ใช่ฉันลืมเลยอ้าวแล้วตาใครต่อ อะไร
ใช่อะไรอะไรอะไรประมาณนั้น
ถูกอันนี้ถูกอันนี้ถูก
อะไรประมาณนั้นหมายถึงว่าแบบประมาณว่าสมมติเราเล่นกันแล้วต้องกลับมาถ่ายอะไรอย่างเงี้ยจนแบบกลับมาจนเราลืมแล้วเฮ้ยอะไรวะ
ต้องเอาไงต่อเอาไงต่อแค่ละครับแค่ละแค่
อะไรวะใช่ครับ
ค่ะ
เป็นความรู้สึกยังไงบ้างแค่เขาเล่ากัน
คือมันมีความตื่นเต้นหวาดเสียวด้วยสำหรับแคร์คือด้วยความที่เรามีขี่ม้าด้วยแล้วก็ไม่เคยเล่นมาก่อน
แค่เป็นผู้หญิงจริงๆเป็นผู้หญิงหวานๆเลยครับที่ว่าตื่นเต้นหวาดเสียวเนี่ย
ไม่
จริงๆแค่รู้สึกจะ
คือ
present ตัวเป็นผู้หญิงหวานๆเลยนะครับ
มันก็ไม่เชิงหวานแต่ว่าเราแค่แบบไม่ชอบอะไรที่มันดูสุ่มเสี่ยงเพราะว่าเป็นคนที่แบบไม่ชอบให้ตัวเองเจ็บอย่างแบบไม่ค่อยออกกำลังกายไม่ชอบแบบ
อ๋อ ชอบให้คนอื่นเสี่ยงแต่แค่จะไม่เสี่ยง
แต่เดี๋ยวมันจะใช่มันจะสุ่มเสี่ยงในการแบบคือไม่ค่อยทำ activity ในชีวิตจริงอะไรอย่างเงี้ยสุ่มเสี่ยงแต่ต้องมาลองขี่ม้ามาทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ แต่ละครเรื่องนี้ แต่ละครเรื่องนี้โดนตลอด
ใช
โดนต่ลอด
ใช่ใช่ก็
แล้วเวลาที่ดุเวลา action เวลาที่โกรธเกลียดชอบไหมครับ
จริงๆก็ชอบนะ
คุณ คุณเล่นได้คุณเล่นน่าจะชอบอ่ะหน้าคุณมัน
ชอบนะ ชอบ มัน
ปลด
ออก
ดูแบบ
ปล่อยครับ
สะใจดีเหมือนกันยิ่งแบบถ้าหมุนเราเป็นตัวละครอย่างเงี้ยแล้วเรามีเหตุผล support ว่าแบบไอ้นี่มันของฉันอะไรอย่างเงี้ยเธออย่ามาแย่งของฉันฉันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ทั้งที่ไม่เคยได้เขาเลยนะครับแต่ว่าของฉัน
ใช่ไม่เคยอ่อยแล้วอ่อยอีกไม่เคยได้แต่คนที่ไม่ได้อ่อยอ่ะก็ได้จังเลย
ไม่เคย ได้จังเลยได้จังเลย
<laughs> ได้จังเลย
ในชีวิตจริงๆแค่กับน้ำหวานชีวิตจริงนะฮะอันนี้ไม่ใช่ละครแล้วสนิทกันมากใช่ไหมครับ
ก็
เล่นด้วยกันมาหลาย
ในละคร
เราเล่นด้วยกันมาหลายเรื่องใช่
เรื่องมากค่ะ
แล้วก็สนิท
แต่เรื่องนี้คือเข้าด้วยกันเยอะ
เขาเป็นคนยังไงครับ
ใช่คือหวานเป็นคนช่างสังเกตนะเขาเป็นคนช่างสังเกต
เขาชอบปรึกษาเรื่องอะไรครับ
จริงๆเราก็คุยกันเรื่องแบบจิปาถะ
ไม่ใช่ครับเขาชอบปรึกษาเรื่องอะไรอะครับ
ไม่ปรึกษาค่ะอวด
<laughs>
อวดอ๋อ
เราอวด
ไม่รู้เล่าหรือว่าขิงเหมือนกันใน
เราไม่
เขา
บางท
เคยปรึกษาเราอวดเลย
ี
อวดเรื่องความรักเหรอฮะเขาอวดเรื
ใช่ชีวิตดีเมื่อไหร่เราอวด่เลย
องแฟนนะอวดอย่างเดียวอวดเรื่อง
เอะอะก็วิดีโอคอล
เขาเรียกแฟนเขาว่าอะไรครับเขาเรียกแฟนเขาว่า
คนดีเดี๋ยวเขาก็
คนดี โอ้โหอะไรเนี่ยคนดี
เขาจะได้นอนแล้วนะคนดี
ไอ้นี่ก็ in love ไอ้นี่ก็อกหัก กูยังชอบเลย
เราเล่นตัวเองได้เลยเหรอ
ละครเรื่องนี้ครบครับไอ้พระเอกก็นั่งอกหักอยู่ตัวจริงนะฮะ
เราเล่นได้เลยเหรอ
มันจะ
ชีวิตจริงก็นั่งอยู่อย่างนี้ไอ้ตัวนี้ก็ in love
ในกอง
in love ตลอด
ไอ้นี่ก็ซึมไอ้นี่ก็งุกงิก
ซึมซึมซึม
ไอ้นึงก็ซึมไอ้นึงก็งึกงิกงุกงิกงุกงิก
งุงงิงงุงตลอดและไอ้เนี่ย
คนนี้เขาชิวๆอยู่แล้วเขา
อยู่ทรงแล้ว
ครับ
เฮ้ยบอลอยู่ทรงมากเลยใน
จะชิวอยู่แล้ว
ครับผม
ละครเรื่องนี้
อืม
แก่กล้าแล้วครับ
แก
พอมากองนี้ผมแก่กล้าแล้วครับ
ก็
หมายถึงว่าแก่
รู้จักทุกคนแล้วก็
อ๋อ
ใช
อ๋อ
เลยรู้สึก่ว่ามีเกราะป้องกันตัวเองเพราะว่าเจอทุกคนในรูปแบบต่างๆอุ้ยจริงครับ
เขาชมคุณกันทุกคนเลยนะครับเป็นสุภาพบุรุษประจำกองคอยดูแลคนนู้นคนนี้
โอ้ย
เขาบอกงั้นนะครับว่าเอ้ยคนนั้นดาราคนนั้นอย่างนี้คนนี้อย่างนี้แล้วเขาก็ชมคุณทุกคนเลยนะครับว่าเอาขนมหวานมาแบบชนิดที่แบบว่าขนมเขาเรียกไม่ได้ขนมหวานขนมสุขภาพ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ใช่ครับ
ขนมสุขภาพ
เขาจะเอาจะขนมมาเองเขาจะมาแบ่งปันทุกคน
เขากินทุกอย่างเพื่อสุขภาพนะครับน้องหวานนะแต่ว่ามันควรจะเอามาแค่นี้ปริมาณถูกไหมครับเขาเอาปริมาณมาแค่นี้ครับเพราะฉะนั้นกินยังไงก็ไม่สุขภาพอะครับจริงไม่จริงแค่จริงไม่
เอามาเผื่อผมไง
ใช่
จริง
คือบางทีก็เอามาฝ
เอามา
ใช่ค่ะ
หวาน
าก
มัน
เอามาเผื่อ
สุขภาพมันก็กินแค่นี้พอไม่ใช่เอามาแค่นี้
แต่ชอบซื้อมาฝากทุกคนคนอื่นด้วยไงคะซื้อมาฝากซื้อมาแจกกองอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็แบบเอาไปฝากแบบช่างหน้าช่างผมแต่อยู่ๆไปโผล่ในกระเป๋าเด่นคุณได้ไงก็แบบก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ใช่อย่าคนกำลังจิตใจไม่ดีอยู่
อ๋อก็จิตใจไม่ดี
คนกำลังจิตใจตอนนั้น
ใช่คนจะ
อ๋อตอนนั้น
นี้ดีสมบูรณ์แบบทุกอย่างแล้วทำไมต้องดูละครเรื่องนี้ครับเด่น
ทำไมต้องดูละครผมว่าคนเรามันได้แตกต่างกันถ้าสำหรับผมว่าได้ความน่ารักได้ความรู้สึกแบบฟูใจ มันผ่อนคลายแล้วก็มีความละมุนของทุกตัวละครถึงตัวละครสลันจะดุๆเนี่ยเขาจะละมุนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆและทุกครั้งในความดุก็ยังมีความละมุนอยู่นะมีอยู่นะ
ควรดูเพราะเหตุผลมันมีของมันอยู่
ครับ ใช่ครับ
ส่วนตัวคุณบอกไปแล้วว่าคุณรักละครเรื่องนี้รักกองนี้มากๆเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คุณทำไม
คือว่ามันได้ความอบอุ่นด้วยอย่างที่เห็นคุณบอกก็คือมันจะได้ feel แบบ ละมุนอย่างคู่พระนางเขาก็จะมีแบบเราต้องมาลุ้นอีกว่าเขาจะรักกันตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่าง part ของเราเนี่ยก็จะเป็น feel แบบว่าดุเดือดเลือดพล่านเหมือนกันพอสมควรแล้วก็มีมุมที่น่าสงสารอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่
มีมุมน่ารักด้วย
แต่ผมดูคุณสองคนแล้วผมรู้สึกจริงๆเลยนะเพราะว่าคุณเป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบโง่มากๆเลยดูแล้วจะได้เห็นว่าเฮ้ยเราอย่าใช้ชีวิตอย่างนั้นนะ
ใช่
ใช่ครับ
ถูกไม่ถูกอ่ะ
ใช่มันจะได้ข้อคิด
ใช่ครับ
มันโง่จริงๆอ่ะ
ด้วยค่ะ
ใช่ครับ
อืม
แต่ละครเรื่องนี้เป็นอารมณ์ที่บ้านไร่จริงๆและมันเป็นละครที่เข้ากับชื่อของละครจริงๆคือเจ้าสาวบ้านไร่นางเอกนะ17
ค่ะ
18ไม่รู้เรื่องเลยนะชีวิตตกระกำลำบากมาตลอดเวลาแล้วต้องมาเจอกับสิ่งต่างๆมากมายและเจอคนข้างตัวก็ไม่ได้คิดว่าเขาดีด้วยหรอกไม่ได้คิดว่าเขารักกว่าจะมารู้ก็สักพักใหญ่แล้วเป็นละครที่มีความสุขมากและดีใจมากผู้จัดมาด้วยนะวันนี้ผู้จัดนั่งอยู่ตรงนี้ยิ้มหวัดดีค่ะกอหวัดดีค่ะนี่น่ารักมากท่านผู้ชมเดินก็เดินไม่ได้นะครับอุตส่าห์มานะครับ เดินไม่ค่อยสะดวกเจ็บไอ้นี่ฮะเป็นเขาเรียกอะไร
หมอนรองกระดูกนะ
หมอนรองกระดูกครับหมอนรองกระดูกน่าจะโดนเตะต่อยอะไรมานะครับน่าจะเป็นอย่างนั้น
เข้าฉากด้วยกัน
โดนเตะโอ้โหเด่น
อุ้ย ตายแล้วอา ผมจะไปทำอย่างนั้นได้ยังไงล่ะอา
ไม่ใช่
ตายแล้ว
สงสัยจะหลานแฝดมากกว่านะสงสัยจะหลานแฝดน่ารักมากเลยนะครับหลานน่ารักมากขอบคุณมากหวังว่าท่านผู้ชมจะดูละครเรื่องนี้นะหวังว่าละครเรื่องนี้จะให้ความสุขกับท่านไปดูอะมันมีความสุขจริงแล้วมันสวย
คนแรกเลย
ถ้ากอบเขาทำอะเรื่องความสวยความงามของทิวทัศน์ท่านมั่นใจได้และผู้กำกับคนนี้มั่นใจได้
ครับผม
นะครับจริงๆพระเอกนางเอกอยู่ตรงนี้ ตัวอิจฉาตัวโกงอยู่ตรงนี้เขาไม่อยากจะถ่ายเลยนะเขาอยากจะแพนไปหาภูเขาอยากว่าภูเขาทำไมสวยอย่างนี้ลักษณะอย่างมันสวยจริงๆมันสวยจริงๆนี่คือเจ้าสาวบ้านไร่ครับ
สวยมากสวยมาก
และภาพนี้คือภาพที่รายการ Today Show ขอมอบให้กับนักแสดงทั้ง 4 ท่านนะครับคุณเด่นคุณน้ำหวานนะครับแล้วก็มีรูปที่น่ารักน่ารักของคุณแคร์ครับแล้วก็คุณบอลด้วยผมบอกจริงๆนะฮะ มันเป็นละครซึ่งถ้าเกิดว่าท่านอยู่บ้านอยู่แล้วเนี่ยผมบอกได้เลยว่าดูนะฮะมันมีความสุขจริงฮะผมเห็นสองคนนี้ทีไรก็มันก็จะเป็นอารมณ์อย่างที่เขาพูดอ่ะการพัฒนาตัวละครอย่างที่เด่นพูดแล้วก็นางเอกก็ค่อยๆโตขึ้นนะค่อยๆรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมชีวิต
ครับ
เป็นอย่างนี้ และในที่สุดฉันต้องรับชีวิตมันให้ได้ฉันต้องอยู่กับมันให้ได้แต่บังเอิญเขาโชคดีไง ไปเจอคนที่ พร้อมจะให้เขาพักพิง ส่วนคู่นี้พอผมเห็นทีไรนะท่านผู้ชมผมเห็นผมนึกใจนะ ไอ้บ้านี่มาอีกแล้ว <laughs> ผมนึกจริงเฮ้ยไอ้นี่มันจะวิ่งมันโง่อย่างนี้ไอ้ที่มันเป็นอย่างนี้
ใช่
จริงๆคุณรู้ไหมว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้ชม เขาพูดถึงคุณอย่างนี้ได้ แสดงว่าคุณเล่นใช่นะ เล่นแล้วมันได้เก่ง
เราเป็นสีสันเนาะเราเป็นสีสัน
จริงๆเก่งเก่งเก่งฮะเก่งมันทำให้ละครมีความสุขแล้วก็สนุกขอบคุณคุณทั้ง4คนอีกครั้งหนึ่งที่มาร่วมรายการกับเราขอบคุณจริงๆ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
แล้วก็
ค่ะ
ครับ
มีความสุขมากที่ได้ดูละครของคุณขอบคุณคุณกอบสุขด้วยนะฮะขอบคุณคุณกอบสุขจริงๆขอบคุณจริงคุณสร้างละครออกมาสีสันแบบนี้ตลอด
ครับ
ผมมีความรู้สึกอย่างเดี๋ยวนี้ผมจะชอบพูดค่อนข้างบ่อยละครไทยมีจุดเด่นของมันอยู่นะท่านผู้ชม
อืม
ละครไทยมันมีจุดเด่นของมันอยู่ เราทุกเรื่องไม่จำเป็นต้องเป็นเกาหลีนะครับ
ครับ
เราทุกเรื่องไม่จำเป็นจะต้องไปเป็นฝรั่งหรืออะไรก็ตามแต่หาจุดเด่นตัวเองและสร้างมันได้ มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกแบบหนึ่งนะครับมันเป็นอะไรอีกแบบหนึ่งนะฮะน่าสนใจทีเดียวนะสำหรับผมนะน่าสนใจทีเดียวฝากท่านผู้ชมด้วยครับเจ้าสาวบ้านไร่ครับ
ครับ